Now, but it sure looks like he's been.
สวัสดีครับกลับเข้ามาสู่สกายริมอีกรอบนะครับตอนนี้
I know it looks bad.
ผม ก็ตามอีเจ
We've got to figure out what happened,
อีเจอะไรเนี่ย
and if that dragon is still skulking around somewhere.
อีลีเลดนะ เรียกมันชื่อว่าอีลีเลดแล้วกันนะอีลีเลด
Spread out and look for survivors. We need to know what
ตอนนี้เราก็เดินทางกันมาถึงป้อมปราการที่ได้ข่าวว่าได้รับการโจมตีจากมังกร
do.
อันนี้ก็มาเช็คหาผู้เหลือรอด แล้วก็มากับกองทัพของอีลีเลดนะครับ ซึ่งมีจำนวนคนเยอะมากนะครับ ประกอบด้วยทหารจำนวนทั้งสิ้นสี่คนนะครับ โอ้โห มากันทั้งขนาดนี้นะฮะ ที่จะมาล้มมังกรนะ ก็เต็มตัวตายหาได้ครับผม สี่คน แต่ละคนอาจจะเก่งก็ได้ เดี๋ยวเพิ่งประมาทไป เอาละครับเจ๊
No, get back.
อ๋อ เจอผู้เหลือรอดอยู่คนหนึ่งนะครับ
It's still here somewhere.
โอ้ โห
Rocky and Tor just got grabbed when they tried to make a run for it.
ลุง ทำไมลุง แล้วลุงจะหมอบทำไมลุง
Guard, what happened here?
ลุงหมอบมาผมหมอบด้วย
Where's this dragon? Quickly now!
I don't know.
อะไร
Kynareth save us. Here he comes again.
ยังไง
Here he comes!
โอ้
Find cover and make every arrow count!
มันบอกว่า มังกรมาแล้วครับ มาเตรียม เตรียมไอ้นี่ก่อน อะไรวะ อะไรวะ นี่ธนู ไหนไหนมังกร ยิงไม่ร่วงเลย เชี่ยตกกระเล่มเลย
Forward to me, dragon!
อันนี้มันไม่ใช่ตัวที่เราเจอเมื่อ เมื่อที่ป้อมนะเนี่ย นี่อีกตัวหนึ่ง
Die this day.
ยิงแม่งก่อน โอ้โห ตายแล้วรถเยอะมากเลยอะ รถแค่นี้ยิงเมื่อไหร่ถึงตายวะเนี่ย ยิงยากอะ โอ้ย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  เฮ้ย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  ไม่เอากู ไม่เอากู เออ พวกคนอื่นไป ให้กูยิงมึงมาเรื่อยๆก่อน อุ้ยเชี่ย เจ๊ยิงเวทสายฟ้าได้ด้วย โหดมาก ลงแล้ว มันลงแล้ว โอ้โห ไฟแม่งโคตรแรงเลยเนี่ย ยิง ยิงเข้าไป อารมณ์ยิงเข้าไป โอ้โห โดนพ่น พ่นธนูใส่คน โอ้โห เหี้ยตายห่าเลย เห็นคาตาเลยว่าทหารแม่ง โอ้โห เผาซะ แล้วก็มารอยศพทหารต่อฮะ โอ้ นี่กันทั้งยี่สิบ ก็ไม่มีอะไรมากครับมาดอยของทหาร ไม่ใช่โอ้โห มันเข้าไป มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ถ้าเกิดเรามาลุมมันเยอะๆเนี่ย มันไม่มันไม่ยิงเรามันให้มันเล่นทหารไป เชียลงมาแล้วลงมาแล้วเต็มบวกเต็มบวก มาแล้วครับ ฟันฟันเขาให้ฟันเขาให้ฟันเขาให้ ฟันเขาให้ฟันเขาให้ ฟันเขาให้เชี่ยมาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนอุ้ยเชี่ยมันจะกัด ฟันฟัน ตายดิตายตายเชี่ยเชี่ย อุ้ยเหี้ยเฮ้ย โอ้โหเลือดเลือดเลือด ฮิวก่อนฮิวก่อน เอาตายแล้ว อ้าว มังกรตายแล้วครับ ไอสัตว์บอกมาตะกี้ใครแย่งกูลาดไอสัตว์ เฮ้ย อะไรวะ อุ้ยแล้วแต่กระดูกตรงนั้นน่ะ หาของกัน อะไรเนี่ยกระดูกมังกรหนังมังกร ตัง อะไรวะ งง แต่เมื่อกี้มันมีคนแย่งกูลาดไงกูกำลังจะเข้าไปฟันช็อตสุดท้ายเลยใครแย่งกูลาดมึงปะเนี่ย มึงแน่ๆเลยเนี่ยธนูมึงอ่ะมึงแย่งกูลาดใช่ป่ะ
We taught that dragon not to mess with Whiterun, didn't we?
เนี่ยกูรู้นะมึงแย่งกูลาดนะสัส แล้วไปไหนต่อวะ เซ็ง ไม่แย่งกูลาดเชี่ย ต้องกลับไปแจ้งให้กับไอ้เจ้าเบาเบากุ๊บ